สวัสดีค่ะ วันนี้มาก็เจอกับนีน่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นีน่าจะพาไปดูฝาแฝด นะคะ เจ้าวันดีกับเจ้ามงคลนะคะ เจ้าวันดีนะคะจะสีน้ำตาลนะคะ เจ้ามงคลนะคะจะสีขาวนะคะนี่แหละค่ะนีน่าก็จะป้อนนมเขานะคะ4 ขวดนะคะ เขานะคะก็จะชอบเล่นนะคะนีน่าก็จะปล่อยมาลง มากินหญ้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอเขากินหญ้านะคะ เขาก็จะชอบวิ่งเล่นนะคะ แล้วนีน่านะคะก็จะ มา เวลาเรียกเขานะคะ เขาก็จะฟังนะคะ เวลาให้เขาทำตามอะไรนะคะ เขาก็จะทำตามนะคะ
นีน่าชอบมาก
นีน่าชอบเจ้ามงคลกับเจ้า
วันนี้
วันดีนะคะ เพราะว่าเขาไม่ดื้อนะคะ ใครที่สนใจการเลี้ยงแพะนะคะ ก็ มา ดูที่ฟาร์มแพะของนีน่าได้นะคะ นีน่าเปิดวัน
เสาร์
เสาร์อาทิตย์นะคะ สำหรับคนที่อยากมีสัตว์เลี้ยงนะคะ นีน่าก็จะแนะนำนะคะ เป็นแพะนะคะ เขาเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็โตไวผลิตลูกด้วยนะคะ ติดตามได้ที่บ้านแพะสุรินทร์ค่ะ ฟาร์มแพะของนีน่า